สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 ตุลาคม ก็เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารัก นับถือเจ้านี้ก็สายลมเหนือ ฝากมาเต็มรวมล่าง ฝากมาเต็ม0 1 2 3 4 5 8 9 8 ตัว 8 แต้ม แต้ม 10 หน่วย ล่าง มาต่อกัน เจ้านี้เลย 10 หน่วย ฝากมา8 1 4 5 8 1 4 5 6 นะ เป็นอาทาน 10 หน่วยบน Pimmy เจ้าของแนวทางต่อไปครับใบนี้ เต็มรวม 10 หน่วยล่าง เจ้าสุบโชคกับเจ้าทวารรัก ฝากมารวมแต้ม 0 เต็ม 3 เต็ม 4 เต็ม 5 เต็ม 7 เต็ม 8 เต็ม 9 ต่อไปเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางรวมเด่นโคตด110 03 04 06 07 23 24 26 27 43 44 46 47 63 6 4 6 6 6 7 83 84 86 8 7 ต่อมาเลยเจ้านี้ NVO ฝากมาทาน3ตัว670 940 909 472นะท่านก็เคปหน้าจอนะมีหลายชุด ต่อมาเจ้านี้เลยโบนมานัก3ตัว บนตรงต๊ด ฝากมา2ชุดเด่น6 7 8 6 8 7ชุด รอง0 6 7 0 7 6 0 7 8 0 8 7 1 6 7นะท่านก็เคปหน้าจอนะมีหลายชุดเช่นกัน เต็ม10หน่วยล่าง ฝากมา เต็ม1 3 4 5 8 0 7 9ฝากมา8ตัว8แต้มดับแต้ม2ดับ แต้ม6ต่อไป ใบนี้ ให้ด้วยใจ คู่บนล่าง6 2 6 3 6 4 7 2 7 3 7 4 8 2 8 3 8 4ฝากมา9คู่ มาต่อกัน ใบนี้สรุป2ตัวบน8 7 7 8 0 9 6 7 6 8 7 6 7 7 7 9 8 6ก็ฝากมา9ชุด ชอบ2ชุด78แล้วก็87มาต่อกันใบนี้ มนุษย์ล่าฝันน้ำนอง มนุษย์ล่าฝันน้ำนองฝากมาดับ10บน ฝากมาดับ7แล้วก็ดับ6ดับ7แล้วก็ดับ6เจ้ามนุษย์ล่าฝันก็ฝากมา2ตัว เป็นทันดับ10บนอีกใบ ต่อไปครับเต็มสอนอบนนะใบนี้ ฝากมาแต้ม0เต็ม1 เต็ม2เต็ม3เต็ม6เต็ม7 0 1 2 3 6 7 6ตัว6เต็ม ต่อไปเจ้านี้ครับท่าน ก็เป็นทาน10บนและก็เด่นบนนะ ก็ฟังมาชวน6ตัวเดียว ชูน6 110หน่วย ก็ขอบคุณมากเลยเจ้าของแนวทาง Bypupisitpu ต่อมาเจ้านี้คู่ตด6 9 7 9 8 9 9 9 6 0 7 0 8 0 9 0 6 1 7 1 8 1 9 1 6 2 7 2 8 2 9 2 6 2 7 2 8 2 9 2รวม16คู่ เจ้านี้ครับก็เป็นทาน เลขมาราธอนบน2ตัว โกโกหมิงฝากมา4646ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่27แล้วนะก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดโดย ต่อมาเจ้านี้เลย คู่บนล่างนะคู่บนล่าง36 37 38 39 50 51 52 57 58 59 54 74 84 94 04ต่อไปเจ้านี้เลย LALA ฝากมา3เที่ยวชน3ชน5 3เที่ยวชน3ชน5อดีตที่แล้วก็ชน1ตัวเดียว แนวทันใหม่นี้ก็ฝากมาชน3ชน5ชน2ตัว เป็นแนวทาง มาต่อกันเจ้านี้ เต็มรวม110หน่วย เจ้าสมบัติโชคและก็เจ้า ทวารรักนะท่าน ฝากมารวมเต็ม0เต็ม2เต็ม3เต็ม4เต็ม8เต็ม5 0 2 3 4 8 5 ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทางของวันชายคู่2ตัวบน อดีตที่แล้วก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ก็ฟังมา83 86 23 26
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย